หนี้ครัวเรือนเป็นปัญหาสะสมที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปี โดยเฉพาะในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลให้ประชาชนมีรายได้ลดลง ความสามารถในการชำระหนี้ที่มีอยู่เดิมก็กระทบตามไปด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกรัฐมนตรีจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อย โดยมีรองนายกรัฐมนตรี นายสุพัฒนพงษ์ พันมีเชา เป็นประธาน และนายกรัฐมนตรีได้ประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีแห่งการแก้หนี้ภาคครัวเรือน โดยให้ความสำคัญใน สาม ประเด็น ได้แก่ หนึ่ง เคลียร์หนี้เก่า มีช่องทางปรับโครงสร้างหนี้ สอง มีแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ สามารถดำรงชีพได้ สาม มีที่พึ่งพิง มีช่องทางให้คำปรึกษา ในระยะแรกมุ่งเน้นที่ลูกหนี้กยศ ลูกหนี้ข้าราชการครูและตำรวจ ลูกหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล ลูกหนี้ เอส เอ็ม อี โดยช่วยเหลือลูกหนี้กยศ ที่ยื่นขอปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วกว่า สองแสนหกหมื่น รายลูกหนี้กยศที่ร่วมมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้กว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ราย ได้รับการไกล่เกลี่ยหนี้ทั้งหมด และออกแนวทางช่วยเหลือตามลักษณะของลูกหนี้ การแก้ไขหนี้สินข้าราชการครูและตำรวจ โดยครูที่มีหนี้จะมีเงินเดือนเหลืออย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังหักชำระหนี้ และสามารถกู้เงินสหกรณ์ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ มีสถานีแก้หนี้ครูให้คำปรึกษาในทุกเขตพื้นที่ และมีครูลงทะเบียนเพื่อแก้ไขหนี้สินแล้วกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ราย ตำรวจกว่า สี่พัน นาย ได้รับการรวมหนี้จากแหล่งต่างๆ มาไว้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเพียงแห่งเดียว ในอัตราดอกเบี้ยต่ำเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ลูกหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล มีลูกหนี้กว่า แปดหมื่นสามพัน บัญชีได้รับความช่วยเหลือ แก้หนี้เสียผ่านคลินิกแก้หนี้ ได้รับการขยายเวลาชำระหนี้คืนและลดอัตราดอกเบี้ย มีโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนเป็นที่ปรึกษา มีลูกหนี้กว่า สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ราย ใช้บริการทางด่วนแก้หนี้ ปรับปรุงอัตราค่าธรรมเนียมการทวงถามหนี้ เพื่อให้ลูกหนี้ไม่ถูกเรียกเก็บตามอำเภอใจ และมีสายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า ช่วยเหลือลูกหนี้ทั้งในและนอกระบบ กลุ่ม เอส เอ็ม อี ช่วยค้ำประกันลูกหนี้ที่ได้รับซอฟท์โลน ซึ่งใกล้ครบกำหนดชำระหนี้ในวงเงินกว่า เก้าหมื่น ล้านบาท ให้โอนทรัพย์สินเพื่อพักการชำระหนี้ผ่านโครงการพักทรัพย์ พักหนี้ มูลค่าทรัพย์กว่า สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท และเพิ่มแหล่งเงินทุนให้แก่ เอส เอ็ม อี ผ่านโครงการ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงิน รวมทั้งได้เร่งจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินประชาชนทั่วทุกภาคของประเทศ โดยสามารถไกล่เกลี่ยได้ทั้งหนี้กยศ หนี้บัตรเครดิต หนี้สินเชื่อส่วนบุคคล และหนี้เช่าซื้อรถ สำเร็จไปแล้วกว่า สามหมื่นสี่พัน ราย นอกจากนี้ รัฐบาลยังได้เร่งขับเคลื่อนการปรับปรุงกฎหมาย และการออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้เพิ่มเติม อาทิ ปรับปรุงพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เพื่อช่วยเหลือทั้งลูกหนี้เก่าและลูกหนี้ใหม่ ปรับปรุงพระราชบัญญัติล้มละลาย ยกเลิกพระราชบัญญัติความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค ปรับปรุงประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเพื่อให้ธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไม่ยึดรถลูกหนี้อย่างไม่เป็นธรรม กำหนดหน่วยงานกำกับดูแลธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์อย่างเป็นระบบ ออกคำแนะนำการให้เงินกู้อย่างเป็นธรรม และตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางธุรกิจและการเงินเพื่อไกล่เกลี่ยข้อพิพาท การดำเนินงานทั้งหมดนี้ย้ำถึงเจตนารมณ์ของรัฐบาลที่มุ่งมั่นให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน